สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูลุงมา ฉีดน้ำใส่ขาม้านะครับ ตัวนี้เป็นม้าที่เอ่อเขาทายานะครับ เพื่อให้ เอ่อเอ็นด้านหน้าเนี่ย เกิดการ เกิดการเจ็บใหม่นะครับ เกิดเกิดการบาดเจ็บใหม่นะครับ แล้วก็ เอาไปปล่อยแปลงนะครับ เพื่อจะ ให้มันรักษาตัวเองนะครับ ตามธรรมชาติของม้านะครับ เขาก็จะทายาให้ขามันบวมนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่
คือเป็นไงนะ ไม่ใช่
ให้ยัง
ไม่ใช่
ให้ยางบ่ฮอด โอ้ย
ไม่ใช่
เอา
เออ มันก็คือแบบนี้แบบ มันไล่ก็เป็นไป มันตกสองสาย
นี่
พอตเพิ่ง
เขาจะตัด เอาแบตเตอรี่ตัด เอ่อ ขนด้านหลังออกนะครับ เอ็นด้านหลัง แล้วก็ทายา ยาตัวนี้จะไปทำให้เกิดการบาดเจ็บใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปปล่อยแปลงนะครับ เพื่อให้มันรักษาตัวเอง แล้วก็กลับมาเช็คดูนะครับว่า มัน เอ่อ จะดีขึ้นไหม หรือมันจะหายไหม นะครับ ส่วนมันลุงมาก็ ฉีดน้ำนะครับ เพื่อลดอาการบาด เอ่อ อาการอักเสบนะครับ อาการบวม เขาให้ฉีดทุกวันบ่ลุงมา เช้าเย็นบ่
เช้าเย็น
ข้างละสิบนาที
เออ
จะตึงเลยนะครับ เนี่ย กล้ามเนื้อมันจะตึงเลย เป็นการรักษานะครับ
สี่ ห้าสี่
เอาไผสิรู้จักเว้ย
โอ้โทรศัพท์อยู่
จับเวลาเอาเองล่ะ ทนแท้โทรศัพท์นี่
โอ้สวยสิ
ตกหลายเทื่อเลย
แล้ว
มีม้าบางกลุ่มนะครับ เพิ่งมาจาก สติ๊กแอนด์บอลนะครับ สนาม เอส พี พี นะครับ นี่ โอ้ แสงแต่งตัวก็รอแถววะ ขาบานนะ
เออ นี่เล่นนอกนอก
ตัวนี้ประมาณกี่ปีแล้วลุงมา
โอ้
ฮะ
ข้าวเชื่อ
โยกระวังมันยกขาเด้
พอเชื่อพอเชื่อ กินทีแล้ว
เดี๋ยวมาดูคอกใหม่นะครับเขาทำคอกเสริม
แต่ทีทีวะไม่ได้จ่ายที
คอกเสริม เดี๋ยวพามันดูนี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตรงกลางก็จะทำเป็นร่องนะครับเพื่อให้เยี่ยวม้าไหล ออกมาทางหน้าประตู นะครับ ใครที่อยาก ที่อยากจะทำคอกม้านะครับหรือว่ากำลังคิดจะทำนะครับ นะครับเอาไปเลียนแบบได้นะครับ ก็คือนะครับ ทำเป็นร่องตรงกลางนะครับแล้วก็ สโลปลงนะครับตรงกลางให้มัน เอ่อให้น้ำมันไหลนะครับเวลาเยี่ยวม้า เยี่ยวลงมานะครับมันก็จะไหล ไหลออกมาข้างนอกนะครับ มันก็จะไม่หมัก ไม่หมักอยู่ในคอกนะครับ การออกแบบก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกับ คอกเก่านะครับเหมือนกันกับคอกเก่า นะครับ อันนี้เขา ออกแบบมาจากคอกเดิมเลยครับ ช่างกำลัง กำลังขัดนะครับกำลังขัด ขัดมันหรือเปล่า เขาบอกว่าน่าจะสี่ห้าวันน่าจะเสร็จ เขากำลังเร่งให้อยู่ครับตอนนี้ มาก็ รอที่จะเข้ามาอยู่นะเหลืออีก น่าจะแปดตัวนี่แหละนะครับเพราะว่าทำคอกเสริมอีกแปดคอกนะครับ ก็ เดี๋ยวไปตามลุงมาก่อน เข็นรถไปไหนเนี่ย นี่ เขาจะทำร่องตรงกลางนะครับ ฮะ อะไร พูดดังๆหน่อยอะไร
ใครมานะ
อืม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศคอกสามหน่อย ม้าเพิ่งมาจาก เอ่อ ซ้อมจากสนามสาม เอ้ย สนามสองนะครับ เนี่ยเพิ่งมาหน่อง หางก็ยังไม่ปลดเลยหน่อง หาง หาง หางเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ถูแทะ คันขี้กากบ่ เนี่ย สายยางอ่ะชอบแตกนะครับ แตกช่วงนี้แหละนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็น ช่วงที่นะครับ เอ่อ ม้ามันเหยียบนะครับ เวลาเราอาบน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่เก็บสายยางนะครับ ม้ามันก็จะเหยียบ นะครับ เหยียบหลายๆครั้งมันก็แตกนะครับ เนี่ย มันจะชอบชอบแตกนะครับ ช่วงนี้แหละนะครับ ช่วงปลายๆนะครับ ที่เห็นพันไว้นี่ก็คือมันแตกแล้วนะครับ นี่แหละผมถึงให้เวลาเขาอาบน้ำเสร็จให้เขาเก็บสายยางนะครับ ถ้าไม่เก็บมาก็เหยียบเล่นอยู่อย่างนี้แหละ พอเหยียบ อันนี้ดีนะที่มันไม่มีเกือกนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าตัวไหนที่มีเกือกอ่ะ ผมว่า กระทืบสองครั้งเนี่ย สาย ไอสายยางทะลุเลยนะ นะครับ เพราะว่า เอ่อ เกือกม้าเป็นเหล็กนะครับ กระแทกกับปูนนะครับ เรียบร้อยนะครับ สายยางทะลุ เสียหายอีกนะครับ แต่อันนี้ดีที่มันไม่มีเกือกนะครับ ต้องเก็บให้ก่อน เออ ยัง ไม่ยัง ฟาง มา พรุ่งนี้ขี้ไม้ก็มาเตรียมเติมได้เลย ไหนไปดูคอกหน่อย นี่คอกหนองบ่ คอกไผ่นี่ ถือว่ายังเยอะอยู่นี่นะอันนี้ก็ อันนี้ก็ยังเยอะอยู่แต่ เติมไว้ก็ดี นะครับ แต่ขี้ไม้เนี่ย เอาลงมาอีกเด้อ เคียบ ให้มัน มองแผ่นยางนี่นะให้มัน เครื่องแผ่นยาง โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็น โอเคครับสวัสดีครับ